สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo คลิปนี้นะคะเบลก็อยู่กับพีโน่แล้วก็แบมบี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเบลไม่ทำมานานแล้วนะคะก็คืออันตรายในบ้านของแพะแคระปิ๊กมี่นะคะทุกคนเบลเคยทำ อี พี หนึ่งเป็นของนกแก้วไปแล้วเนาะวันนี้เบลก็เลยจะมาทำของแพะแคระบ้างนะคะก็มีอยู่ประมาณห้าข้อไปดูกันดูสิคะทุกคนนี่คือข้อที่หนึ่งเลยนะคะข้อที่หนึ่งก็คือชอบกินของที่อยู่ที่พื้นนะคะอะไรก็แล้วแต่พีโน่ ไม้กวาดมันกินได้ไหมหืมดีนะที่มันเป็นไม้กวาดถ้ามันเป็นพลาสติกทำไงหืม เก็บเลยนี่นะคะต้องเก็บดีๆนะคะไม้กวาดเบลเหลือเท่านี้แล้วนะคะเพราะว่าเจ้าพีโน่แบมบี้กินหมดนะคะข้อที่สองนะคะก็คืออันตรายเรื่องของกรง เรื่องมันมีอยู่ว่าเจ้าแพะแคระเนี่ยเขาเนี่ยมีนิสัยที่แบบว่าเวลาจะออกจากกรงเนี่ยเขาก็จะทำทุกวิถีทางเลยนะคะทั้งแบบเอาขาเนี่ยแบบตะเกียกตะกายนะคะขาหลังคือแบบแบบดันอะเพื่อที่จะให้ออกอะเข้าใจปะแล้วก็บางทีเนี่ยเวลาที่อยู่ในคอกนะคะ บางทีเนี่ยขาเขาติดในนี้อ่ะฮะแล้วยังไงคะนี่ถ้าเบลเห็นไม่ทันเนี่ยมีสิทธิ์ขาหักได้เลยนะเขาก็แบบกระเดวกระเดวกระเดวร้องอยู่นะคะเราเห็นปุ๊บยังช็อกเลยอะทุกคนกลัวขาหักนะคะก็เลยแบบต้องรีบไปเอามาดังนั้นก็ต้องระวังเนาะถ้าเกิดไม่ใช่คอกแบบนี้แล้วเป็นกรงธรรมดาเนี่ยบางทีเนี่ยขาเขาด้วยความที่ว่าเขากระทืบเท้าหรือพยายามจะดันเนี่ยหนีบเขาเนี่ยลงไปติดอยู่ที่กรงนะคะอันนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเนาะพอติดปุ๊บเขาก็พยายามจะดึงขาออกไงด้วยสัญชาตญาณอะซึ่งเขาไม่รู้ไงว่าการดึงขาแบบนั้นอะบางทีมันอันตรายมันทำให้ขาเขาอะหักได้นะคะดังนั้นอันนี้ก็ต้องระวังเนาะสามคืออันนี้เลย เห็นไหมคะมันคือมันคือหน้าต่างนะคะทุกคนแล้วหน้าต่างมันอันตรายยังไงอะก็คือแพะปิ๊กมี่เนี่ยพอเบลมาเลี้ยงเนี่ยเบลถึงได้รู้นะคะว่าเขาเนี่ยมีนิสัยที่ชอบกระโดดไปบนที่สูงนะคะแล้วก็แบบกระโดดได้สูงมากๆอ่ะดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราเผลอเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้เนี่ยเขาสามารถที่จะกระโดดปึ๊บออกไปนะคะกระโดดได้เลยนะเพราะว่าเขาไม่สนอะไรทั้งนั้นนะคะขอแค่ฉันต้องการฉันก็จะทำนิสัยเสียไหมเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรเลยอะโดยเฉพาะพีโน่นะคะทุกคน ใครก็ห้ามนางไม่ได้ <laughs> ต่อมานะคะก็คือข้อที่สี่กันแล้วนะคะก็คือต้องระวังน้ำทุกชนิดที่สัตว์กินไม่ได้น้ำยาฆ่าแมลงน้ำยาล้างห้องน้ำครีมทาผิว เพราะว่าแพะเนี่ยนะคะสำหรับตัวเบลจากสองตัวที่เบลเจอมานะเขาแยกแยะรสชาติของน้ำไม่ได้คือบางทีเบลเอาน้ำเปล่าใส่ขวดนมอย่างเงี้ยเขาก็ดูดเขาคิดว่าเป็นนมอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วบางครั้งนะเขากำลังกัดครีมกันแดดของเบลอยู่ก็มีเหมือนกันนะแต่ก็ดีนะคะที่แพคเกจจิ้งเขาแน่นหนานะคะยังไม่รั่วนะคะทุกคนก็ต้องระวังไว้นะคะพวกน้ำยาต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยเขาหิวน้ำอ่ะแล้วเขากินน้ำเยอะเขาไม่สนนะอย่างที่เบลบอกอ่ะเขากินเข้าไปเนี่ยอันตรายมากๆกันอยู่
ไอ้
ดูซิเขาไปอ้อนนะคะ อ้อนเอาอะไร แบมบี้อ้อนเอาอะไร
จะกินนิ้ว
เขาดูดนะเนี่ย
โอ้ย
นิสัยชอบกินนิ้วดูดนิ้วนะคะ ดูดได้
เอ้ ย
ไอ้ที่เราร้องเมื่อกี้ก็คือข้อที่ห้าแพะแคระปิ๊กมี่ อันตรายก็คือของหนักในบ้านทุกชนิดเช่นเครื่องปรับอากาศพัดลมคอมพิวเตอร์ กีตาร์หม้อทอดไร้ไขมันทรายแมวทุกชนิดที่หนักนะคะเป็นอันตรายต่อเขาได้ทำไมอ่ะก็เพราะว่าแพะแคระปิ๊กมี่นะคะเขามีนิสัยที่ชอบลับเขาตัวเองชอบเอาเขาของตัวเองไปขวิดนะคะหรือบางทีก็พยายามจะกระโดดขึ้นแล้วกระโดดไม่ผ่านอย่างเงี้ยแล้วของเนี่ยก็ล้มลงมานะคะอันเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยนะแต่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อตัวคนทำนะแต่เป็นอันตรายต่ออีกหนึ่งตัวนะคะโอ้ยพี่แบมบี้กินอีกแล้วเห็นไหมนี่ต้องระวังนะคะทุกคน ระวังนะคะ บางทีเนี่ยไอ้ข้าวของเสียหายเนี่ยของบางอย่างเนี่ยมีราคาที่แพงถูกไหมบางทีมันล้มไปเนี่ยมันก็แบบเสียหายเกิดความเสียหายได้เนาะบางทีก็คือสัตว์อีกชนิดนึงเนี่ยเสียชีวิตหรือบาดเจ็บอย่างเงี้ยก็ไม่คุ้มนะเพราะบางทีหนักเนี่ยอาจจะเสียชีวิตไม่ได้นะคะแต่ว่าสามารถทำให้บาดเจ็บได้เนาะเราก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนแหละก็พยายามที่จะเอาของชิดมุมเข้าไว้นะคะก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่งเนาะแต่สุดท้ายก็ต้องดูด้วยนะไม่ใช่ว่า เลี้ยงเขาไว้แล้วแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้นะคะแล้วก็ไม่สนใจเขาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะก็ต้องคอยดูคอยสังเกตตลอดนะคะว่าแบบเอ้ยเขาทำอะไรแปลกๆหรือเปล่าเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนาะก็จะเหมือนเด็กนะคะหาเรื่องให้เราปวดหัวได้ทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าเราคือทั้งหมดเลยในชีวิตของเขานะคะดังนั้นซื้อเขามาแล้วก็ต้องอย่าทิ้งเขาเนาะเลี้ยงเขาให้ดีๆนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย